ชาวยุโรปถึงกับหัวเสียอยู่ไทยมา สิบ ปี แต่ไม่เคยเข้าใจสิ่งนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม เรื่องราวที่ทางช่องจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้ เป็นหนึ่งในคำถามที่ช่องหยิบยกมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ที่ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในชาวต่างชาติที่มีแฟนเป็นคนไทย และได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาแล้วกว่า สิบ ปี โดยเขาได้ตั้งกระทู้ถามเอาไว้ว่า ทำไมคนไทยถึงใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้ ใส่เยอะในทุกอย่างเลยหรอ พร้อมบรรยายว่าครั้งแรกที่เธอมาเมืองไทยคือในปี สองพันสิบเอ็ด จากนั้นเธอก็มาอยู่ในประเทศไทยยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เธอสังเกตเห็นก็คือ เธอสังเกตเห็นว่าอาหารกับเครื่องดื่มมันหวานขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ตามตลาดหรือข้างทางหลายๆร้านทำอาหารหวานมากๆ จนเกือบจะกินไม่ได้เลย เธอบอกว่ามันน่าเสียดายมาก เพราะเมื่อก่อนอาหารในไทยอร่อยมากจริงๆ เธอไม่ได้บอกว่าเธอหาแบบรสชาติต้นตำรับไม่ได้นะ แต่ว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆมากๆ และเรื่องเครื่องดื่มก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นชานมกาแฟ ก็ใส่แต่น้ำตาลเยอะแยะไปหมด เธอต้องคอยบอกร้านค้าว่าไม่ใส่น้ำตาลตลอด ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ผลจนบางทีเธอก็คิดนะว่า นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่คนไทยอ้วนขึ้น และก็ป่วยเป็นโรคต่างๆ เหมือนกับประเทศตะวันตกที่เป็นเบาหวานหรือเปล่าก่อนจะทิ้งท้ายไว้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในใจของเธอมานานแล้ว ครอบครัวคนไทยของเธอไม่มีใครเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงหัวเสียกับเรื่องนี้ มีแค่แฟนคนไทยของเธอคนเดียวเท่านั้น ที่เข้าใจเพราะเราสองคนอยู่ยุโรปมากกว่า สามสิบ ปีคุณผู้ชมครับ จากกระทู้ของชาวต่างชาติรายนี้ ได้มีชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยบางคน ได้เข้ามาแสดงมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจ อย่างคนนี้เป็นชายชาวไทยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมเป็นคนไทยนะ ผมก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน ผมเข้าใจนะว่ารสหวานมันเป็นส่วนหนึ่งของรสชาติในบางเมนู แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแม่ค้าใส่น้ำตาลเยอะเกินไปมากจำได้ว่าเมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะเครื่องดื่มเนี่ยแหละ ผมต้องบอกว่าไม่หวานเกือบทุกครั้งที่สั่ง แล้วก็ยังไม่แน่ใจอีกว่าจะได้ตามที่สั่งไหม สู้บอกว่าไม่ใส่น้ำตาลเลยจะดีกว่า อีกความเห็นบอกว่าพ่อผมอายุ เจ็ดสิบ กว่าๆ บ่นตลอดเลยว่าอาหารไทยส่วนใหญ่ในเมืองไทยเดี๋ยวนี้หวานเกินไป พอเจอร้านที่ทำอาหารแบบที่เขาจำได้ เขาก็จะพักดีมากๆเลยชาวต่างชาติอีกคนบอกว่าผมเห็นคนไทยตักน้ำตาลใส่ก๋วยเตี๋ยวทีละช้อนๆแล้วแบบขยะแขยงเลย จากนั้นเจ้าของกระทู้ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าใช่แล้วมันเปลี่ยนไปเยอะมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา แฟนผมที่โตในกรุงเทพช่วงปลายยุค แปดสิบ และต้นยุค เก้าสิบ ตอนนี้เขาอายุ สามสิบเก้า บอกว่าสมัยนั้นแทบไม่มีอะไรหวานเลย การได้กินของหวานเป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับเด็ก อีกความคิดเห็นบอกว่าผมเคยอยู่กรุงเทพมาหนึ่งปีช่วงยุค เก้าสิบ แล้วก็ไม่ได้กลับไปที่นั่นอีกเลยจนถึงปี สองพันสิบสี่ มีความแตกต่างหลายอย่างชัดเจนเลยนะแต่ที่เห็นได้ชัดมากๆคือปริมาณอาหารขยะขนมหวานที่กินกันเยอะขึ้นมากผมว่าคุณภาพอาหารตามร้านอาหารก็เปลี่ยนไปด้วยนะคือมันดูผ่านกระบวนการมากขึ้นใช้ซอสกับน้ำพริกสำเร็จรูปมากขึ้นแล้วก็ใส่น้ำตาลเยอะขึ้นแน่นอนไม่ใช่ทุกร้านหรอกนะแต่พอเดินผ่านตลาดแล้วไม่เห็นร้านขายพริกแกงเลยก็รู้เลยว่ามันเปลี่ยนไปแล้วผมว่าเรื่องของอาหารการกินมันก็ส่งผลให้คนอ้วนขึ้นด้วยตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแต่ผมว่าผู้คนก็น่าจะมีแนวโน้มที่หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปชาวต่างชาติรายนี้บอกว่าถ้ามีอย่างหนึ่งที่ควรจะหวานก็คือผัดไทยนี่แหละผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่น้ำตาลในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแต่ผัดไทยอร่อยดีนะถ้ามีรสหวานกรุบกรอบของน้ำตาลกับพริกป่นใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่แต่สำหรับผมแล้วผัดไทยมันต้องรสชาติเค็มๆสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วน้ำตาลมักจะถูกเชื่อมโยงกับของหวานอย่างเช่นขนมอบต่างๆและพวกเขาก็เข้าใจได้ว่าทำไมคนไทยถึงใส่น้ำตาลเยอะแยะในน้ำผลไม้เช่นทุกครั้งที่ผมดื่มน้ำผลไม้ปั่นในประเทศไทยผมจะขอไม่ให้ใส่น้ำตาลและรสชาติมันก็จะจืดชืดหรือไม่ก็ไม่มีรสชาติเลยแต่ผัดไทยมันเป็นเมนูเส้นและคนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อมโยงกับอาหารประเภทนี้กับรสชาติเค็มๆดังนั้นความคิดที่จะใส่น้ำตาลลงไปมันเลยดูแย่สำหรับคนทั่วไป ความคิดเห็นของชาวต่างชาติอีกคนบอกว่าฉันไม่ได้ไปเมืองไทยมาหลายปีแล้วแต่ที่อเมริกาเนี่ยอาหารมันแย่มากจริงๆเพราะมันหวานเกินไปจนฉันเลิกกินผัดไทยไปเลยเพราะร้านอาหารไทยต้นตำรับทุกร้านเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวคลุกน้ำตาลแล้วแปะป้ายว่าผัดไทยแต่ฉันจะตอบคำถามนะฉันว่าอิทธิพลตะวันตกมันแพร่กระจายไปในเมืองไทยนั่นแหละน่าเสียดายจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่ามันแพร่หลายในฟิลิปปินส์ด้วยฉันซื้อกล่องน้ำมะเขือเทศธรรมดามาข้างกล่องระบุว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดเป็นส่วนผสมที่สามที่ระบุไว้ผมเห็นด้วยเลยตอนลองกินสปาเกตตี้โบโลเนสแบบสไตล์ปินอยครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์นี่ช็อกมากแต่ไม่ช็อกเท่าคนไทยใส่เกลือในน้ำส้มหรอกนะประโยคภาษาไทยแรกๆที่ผมจำได้เลยคือไม่ต้องกลัว ชาวต่างชาติอีกคนบอกว่าเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วผมต้องเริ่มสั่งว่าหวานน้อยเวลาสั่งเครื่องดื่มตอนนี้คือไม่หวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วบางทีก็ยังเจอหวานเกินไปอีกบอกตรงๆว่าผมเกือบจะเลิกกินเครื่องดื่มข้างทางแล้วทั้งๆที่ผมชอบมันมากเลยนะ ชาวต่างชาติอีกคนแสดงความคิดเห็นว่าโรคเบาหวานในประเทศไทยก็พอๆกับในอเมริกาเลย ทั้งคู่มีปัญหาไม่ค่อยเดินที่พวกเขาไม่ค่อยเดินเหมือนกัน จากนั้นชาวต่างชาติอีกคนก็บอกว่าคนไทยที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเพราะอากาศร้อนชื้น คนไทยพวกเขาชินกับการไม่ค่อยเดิน เพราะงั้นแม้แต่วันที่อากาศดีพวกเขาก็รู้สึกขี้เกียจอยู่ชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นไว้ว่าในคาเฟ่อเมซอนมีให้เลือกเช่นชาเขียวพร้อมตัวเลือกเพิ่มน้ำตาลตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาผมไปกับภรรยาและเพื่อนร่วมงานของเธอ ผมไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาคุ้นเคย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือสั่งหวาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันหมด จากนั้นเจ้าของกระทู้ก็แสดงความคิดเห็นว่ามันบ้าบอใช่ไหมล่ะ คนไทยติดของหวานและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลกันงอมแงมเลย พวกเขาถูกปรับสภาพให้ติดมันอย่างหนัก จนกินหรือดื่มอะไรที่เป็นปกติไม่ได้อีกแล้ว ผมอ่านเจอมาว่านอกจากเบาหวานแล้วปัญหาเรื่องไตก็พุ่งพรวดเลย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่าเพียวๆ แต่กลับดื่มโค้ก กาแฟ ชานมและอื่นๆที่มีน้ำตาลเยอะๆ เบาหวานก็เลยทำลายไตได้ด้วย ชาวต่างชาติอีกคนแสดงความคิดเห็นว่า แล้วชาวสวนผลไม้ที่นี่ก็บ่นว่าไม่มีใครซื้อผลไม้ของพวกเขาเลย ทำให้ราคาตกต่ำที่สุดในรอบหลายปี ก็คิดดูสิว่ามังคุดกับเงาะจะไปสู้กับของหวานราคาถูกที่มีแต่น้ำตาลจากร้านสะดวกซื้อได้ยังไง จะให้เด็กๆซื้ออะไรถ้าอยากกินของอร่อยๆล่ะ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะเพิ่มภาษีน้ำตาลขึ้นพรวดเดียว ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยพรุ่งนี้เช้า ให้พวกไฮโซที่รวยล้นฟ้ากินน้ำตาลเป็นของแสดงฐานะไปเลย ให้พวกเขาอ้วนเป็นเบาหวานไปซะ ส่วนพวกชาวบ้านก็กลับไปซื้อผลไม้ สนับสนุนเกษตรกรในท้องถิ่น สุขภาพผู้คนก็จะดีขึ้น และมาตรฐานความหวานของเราก็จะกลับมาเป็นปกติมากขึ้น ต่างชาติอีกคนแสดงความคิดเห็นว่าของหวานเข้าใจนะ แต่บางคนใส่น้ำตาลในอาหารคาวด้วยซ้ำ อย่างไข่เจียวก็มีอันนี้แปลกสำหรับฉันเลย ชาวต่างชาติอีกคนแสดงความคิดเห็นไปว่า ฉันไม่รู้ว่ามีใครพูดถึงเรื่องนี้ไปหรือยัง แต่คงจะยังหรอก เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วในทีวีไทยมีการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเบาหวาน ชาวไทยเกี่ยวกับจำนวนผู้ป่วยเบาหวานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในประเทศไทย เขาแสดงความคิดเห็นที่รุนแรงมาก เขาบอกว่าคนไทยเป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมาเอง โดยการบริโภคน้ำตาลมากเกินไปในเกือบทุกอย่างที่พวกเขากิน คนไทยบอกว่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะลดปริมาณน้ำตาลลง เขายังวิพากษ์วิจารณ์คนไทยที่ไม่ยอมออกกำลังกาย เพื่อพยายามลดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วย ต่อมาเจ้าของกระทู้ก็แสดงความคิดเห็นว่าเขาพูดถูกเป๊ะเลย ตามเคยไม่มีใครฟังเลย บริษัทใหญ่ๆก็ไม่อยากให้คนไทยฟังด้วย ชาวต่างชาติอีกคนแสดงความคิดเห็นว่าบางทีฉันก็สั่งโยเกิร์ตปั่นฉันสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยคนไทยทำหน้าตกใจใส่ฉันราวกับว่าฉันจะกินมันได้ยังไงชาวต่างชาติอีกคนก็ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าอีกอย่างนะถ้าปล่อยให้แฟนคนไทยทำอาหารให้นายต้องคอยดูให้ดีๆเลยรู้ไหมว่าถุงน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมที่ขายในโลตัสเธอจะใช้หมดถุงในสามมื้อที่ทำอาหารให้คุณเลย ชาวต่างชาติคนต่อไปบอกว่าน้ำตาลเกลือและน้ำมันมันเป็นแค่เรื่องโกหกคำโตว่าอาหารไทยดีต่อสุขภาพมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยแค่เสิร์ฟน้อยเท่านั้นอาหารไทยน่าจะเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลกเลยมั้งชาวต่างชาติอีกคนแสดงความคิดเห็นว่าผมว่าเคล็ดลับคือบอกเขาว่าไม่เอาหวานเลยแม่ค้าจะได้ไม่ใส่น้ำตาลในเครื่องดื่มหรืออาหารให้ผมใช้วิธีนี้มาสองปีแล้วมันได้ผลนะแน่นอนว่าบางทีก็กินน้ำตาลบ้างอย่างผัดไทยน้ำซอสบางอย่างหรือซุปนอกจากนั้นผมก็เลี่ยงของหวานอย่างช็อกโกแลตน้ำอัดลมแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยเวลาซื้อโยเกิร์ตขนมปังนมหรืออะไรก็ตามที่เป็นแพ็คๆหรือกระป๋องผมจะดูฉลากตลอดว่าถ้ามีน้ำตาลเกินสี่หรือห้ากรัมผมก็จะไม่ซื้อ ชาวต่างชาติคนต่อไปบอกว่ามันไร้สาระมากเลยนะหลังจากสั่งเครื่องดื่มทุกครั้งฉันก็พูดอัตโนมัติว่าหวานน้อยหรือไม่ใส่น้ำตาลเลย ฉันรู้สึกเศร้านิดหน่อยที่มันเป็นแบบนั้น ชาวต่างชาติอีกคนบอกว่าคนไทยก็แค่ไม่รู้เรื่องอาหารพวกเขาไม่เข้าใจว่าน้ำตาลแปรรูปน้ำมันและอื่นๆกินทุกวันมันไม่ดีต่อสุขภาพการมีลูกอ้วนหรืออ้วนมากถือว่าน่ารักเจ้าของกระทู้ก็ตอบกลับว่าฉันเห็นด้วยในหลายๆกรณีนะแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาไปซะทีเดียวพวกเขาต้องเจอกับโพสต์ในโซเชียลมีเดียตลอดเวลาซึ่งมันก็แค่ช่องทางในการโฆษณาที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายได้ดีขึ้นเท่านั้นเองแถมยังไม่ได้เรียนเรื่องโภชนาการในโรงเรียนอีกด้วยเรื่องพวกนี้เมื่อก่อนพ่อแม่จะเป็นคนสอนลูกๆเองคนไทยส่วนใหญ่เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วพวกเขายากจนมากอาหารที่มีน้ำตาลก็แพงด้วยฉันว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับคนรุ่นหลังสงครามในยุโรปหรืออเมริกาเหนือเท่าไหร่หรอก ชาวต่างชาติคนต่อไปนะครับแสดงความคิดเห็นว่าฉันไม่เคยรู้เลยว่าอาหารไทยจะหวานขนาดนี้จนกระทั่งฉันย้ายมาอยู่กรุงเทพพ่อแม่สามีใส่น้ำตาลในอาหารเยอะมากรวมถึงร้านอาหารไทยที่พวกเขาชอบแต่ก็ไม่ใช่ทุกร้านจะเป็นแบบนั้นนะและอาหารที่พวกเขาทานที่บ้านมันกินไม่ได้เลยคนกรุงเทพและภาคกลางของประเทศไทยทำอาหารรสหวานกว่าอาหารจากภาคอื่นๆอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกเพราะคนรุ่นใหม่หลายคนทนเผ็ดได้น้อยลงและมักจะใช้น้ำตาลเพื่อลดความเผ็ดลงตอนนี้ร้านอาหารหลายแห่งในภาคอื่นๆของประเทศไทยก็พยายามเลียนแบบรสชาติของกรุงเทพและคุณก็สามารถหารสชาติแบบเดียวกันได้จากที่อื่นๆด้วย จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นต่อว่า คุณพูดได้ดี ความรู้สึกแบบนี้มันติดอยู่ในใจผมมาหลายปีแล้ว เรื่องอาหารที่ใส่น้ำตาลเยอะๆนี่มันแพร่หลายไปทั่วประเทศไทย ผมว่ามันเป็นเพราะบริษัทใหญ่ๆที่อยากให้คนกินอาหารแปรรูปและหวานจัดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าและฟู้ดคอร์ทมากกว่าอาหารแบบดั้งเดิมที่มันดีต่อสุขภาพมากกว่า ผมจำได้เมื่อหลายปีก่อนตอนที่ผมกับแฟนไปกรุงเทพ เราชอบกินในร้านอาหารไทยจีนแบบดั้งเดิมตามถนนเจริญกรุงโดยเฉพาะแถวสาทร อาหารมันยังเป็นต้นตำรับที่ทำโดยคุณยายคุณตา แต่เดี๋ยวนี้หลายๆที่ก็หายไป หรือไม่ก็ถูกลูกหลานเข้ามาทำแทน ซึ่งหลายๆคนก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลิ้นของพวกเขากับคนไทยรุ่นใหม่ๆ หลายคนก็ชินกับอาหารที่หวานกว่าเดิมเยอะเลยมันแย่มาก ถึงแม้ว่ามันจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ แต่ก็ยังพอหาร้านอาหารแบบดั้งเดิมที่รสชาติดีอยู่บ้างชาวต่างชาติรายนี้แสดงความคิดเห็นว่า แฟนสาวชาวไทยของฉันซื้อโยเกิร์ตถ้วยเล็กๆมาให้ฉัน อันนั้นมันหวานมากจนฉันกินไม่ได้เลย เธอบอกว่าไม่เป็นไรเธอกินได้สบายๆ ฉันไม่อยากเป็นพวกทฤษฎีสมคบคิดมากนัก แต่ใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ จากอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆ นอกจากผู้ผลิตน้ำตาลหรือบริษัทขายยาใหญ่ๆ จากนั้นชาวต่างชาติอีกคนก็แสดงความคิดเห็นว่า คุณพูดถูกเลยบริษัทยาขนาดใหญ่ผู้ผลิตรายใหญ่โรงพยาบาลเอกชน มีผลประโยชน์ขององค์กรขนาดใหญ่ที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ฉันก็ตกใจกับรสชาติของโยเกิร์ตเหมือนกัน ชาวต่างชาติอีกคนแสดงความเห็นว่าที่คุณพูดถึงโรงพยาบาลฉันจำได้เลยว่าเคยได้โยเกิร์ตฟรีหลังจากบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลมันช่างน่าขำสิ้นดี ชาวต่างชาติอีกคนบอกว่าฉันไปโรงพยาบาลในกรุงเทพมาเมื่อเร็วๆนี้ ที่นั่นมีทั้ง Starbucks และ เอส แอนด์ พี แล้วก็ร้านแฟรนไชส์ต่างๆ แจกอาหารขยะเต็มไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นฉันเคยต้องนอนพักที่นั่นหนึ่งคืนอาหารอร่อยใช้ได้เลยนะ รสชาติไม่หวานด้วย ประเทศไทยนี่โดนบริษัทใหญ่ๆครอบงำไปแล้ว พวกเขาไม่สนใจสุขภาพคนไม่สนใจสิ่งแวดล้อม อะไรทำเงินได้ก็เอาหมดไม่มีกฎหมายมาห้ามพวกเขาเลยจะว่าไปแล้วประเทศส่วนใหญ่ในโลก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ชาวต่างชาติอีกคนบอกว่า ตอนที่ฉันไปอยู่เมืองไทยสองปี ตัวฉันเองที่ไม่เคยอุดฟันเลย กลายเป็นต้องอุดฟันถึงสามครั้ง ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ใช่คนชอบกินของหวานนะ ชาวต่างชาติอีกคนบอกว่า ผมมาเมืองไทยหลายครั้งต่อปี มาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกทึ่งมากกว่าทำไมทุกคนอ้วนขึ้น น่าเศร้ามากที่เห็นคนอ้วนๆมากๆ เยอะขนาดนี้โดยเฉพาะผู้ชาย ชาวต่างชาติอีกคนนะครับบอกว่าฉันไม่ชอบผัดไทยที่อเมริกา เพราะมันหวานเกินไป หวังว่าที่กรุงเทพจะได้กินแบบอร่อยๆกว่านี้ ได้ยินมาว่าของจริงใช้ซอสมะขาม ตอนเห็นเขาทำก็เซ็งเลย เพราะใส่น้ำตาลทรายลงไปในกระทะเยอะมากเหมือนใส่แบบบ้าคลั่ง สงสัยพ่อค้าคิดว่านักท่องเที่ยวชอบแบบนั้น ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสุขภาพเลยนะ แค่น้ำตาลเยอะเกินไปก็ทำให้รสชาติเสียสมดุลจนกินไม่ได้แล้ว ขอให้ใส่น้ำตาลน้อยลงก็ไม่ได้ผลเสมอไป และนี่ก็คือมุมมองของชาวต่างชาติที่พวกเขามีความคิดเห็นต่อการทานหวานของคนไทย คุณผู้ชมฟังแล้วคิดว่าสิ่งที่พวกเขาพูดจริงหรือไม่ครับ แล้วคิดว่าคนไทยสุขภาพพังเพราะอาหารไทยหรือเปล่า บริษัทยาใหญ่ๆได้ผลประโยชน์ตามที่ต่างชาติวิเคราะห์ไหม คุณผู้ชมคิดยังไง แสดงความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ